Honda adv หนึ่งร้อยหกสิบ โฉมใหม่จอสี เมื่อไหร่จะเปิดตัวตาม PCX หนึ่งร้อยหกสิบ หลังจากที่งาน อี ซี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ ค่ายปีกนกได้ทำการเปิดตัว PCX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่ได้รับการปรับโฉมรูปลักษณ์ภายนอกและเทคโนโลยีใหม่สำหรับตลาดยุโรป ก่อนที่ร่างเครื่องใหญ่อย่าง PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ในรูปลักษณ์เดียวกันจะถูกเปิดตัวตามมาในประเทศอินโดนีเซีย พร้อมกับมีข่าวว่ารถรุ่นดังกล่าวจะถูกนำมาเปิดตัวในไทยตั้งแต่เดือนมกราปีหน้าเลย เราเลยขอชวนทุกคนมาวิเคราะห์กันว่าฝาแฝดสายลุยอย่าง adv หนึ่งร้อยหกสิบ จะถูกเปิดตัวตามมาตอนไหน Honda adv หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่นั้น เราสามารถคาดการณ์ได้ไม่ยากว่าสเปคโดยรวมของมันจะคล้ายกับรถรุ่นเดิม และคล้ายกับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ที่แชร์พื้นฐานร่วมกัน มาพร้อมเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่ง สูบ สี่ วาล์ว ปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ สิบหก พี เอส ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมกับการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกเพื่อเพิ่มความสดใหม่ รวมถึงเพิ่มหน้าจอสี ที เอฟ ที ที่มีการติดตั้งระบบ Honda Road Sync ที่สามารถควบคุมได้ผ่านประกับแฮนด์ด้านซ้าย ซึ่งเป็นการอัปเกรดที่รถสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของค่ายปีกนกได้รับเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ไปจนถึง Forza สามร้อยห้าสิบ และนี่ก็คงเป็นการอัปเกรดขั้นต่ำที่ลูกค้าคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ในส่วนของการวิเคราะห์เวลาเปิดตัว adv หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่นั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร เนื่องจากช่วงเวลาการเปิดตัวของรถค่ายปีกนกในช่วงหลังนั้นเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยาก ยกตัวอย่างเช่นการเปิดตัว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นล่าสุดที่เราต้องรอนานกว่าปกติ จากเดิมที่จะเว้นช่วงการปรับในแต่ละโฉมนาน สาม ปี ก็ขยับไปเป็น สี่ ปี ทางด้านของรถรุ่นพี่อย่าง Forza สามร้อยห้าสิบ กลับทำการเพิ่มหน้าจอสีใหม่อย่างรวดเร็ว ทั้งที่วางจำหน่ายมาได้ไม่ถึง สอง ปี แต่ถ้าเราทำการตัดตัวแปรของเวลาที่ผิดแปลกออกไป แล้วดูแค่ช่วงเวลาที่รถร่างยกสูงจะทำการเปิดตัวตามโฉมทางเรียบ เราก็จะพบว่า adv หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นล่าสุดทำการเปิดตัวตามหลัง PCX หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง แปลว่าถ้าเรายึดข้อมูลตามนี้ รถยกสูงโฉมใหม่อาจจะไม่โผล่มาให้เราได้เห็นเลยตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบห้า และเราอาจจะต้องรอไปจนถึงช่วงประมาณกลางปี สองพันยี่สิบหก ก่อนที่เราจะได้เห็นมันทำการเปิดตัวออกมา และสอดคล้องกับการเปิดตัวรถโฉมปัจจุบันที่มีขึ้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทำการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศอินโดนีเซีย แต่อาจจะมีข่าวดีอยู่เล็กน้อย เพราะล่าสุดมีคนพบเห็นหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่า adv หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่กำลังถูกพัฒนาอยู่ แปลว่ารถโฉมใหม่อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด และอย่างเร็วที่สุดมันก็อาจจะเปิดตัวตั้งแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า เลยก็เป็นได้ เนื่องจากในช่วงหลัง Honda ดูเหมือนจะต้องการให้หน้าจอสี ที เอฟ ที และระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ Honda Road Sync ที่ทำงานร่วมกับจอยสติ๊กที่อยู่ในประกับแฮนด์ด้านซ้าย นำไปติดตั้งในรถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นมากที่สุดและเร็วที่สุด เพื่อให้สามารถนำมาต่อสู้ได้กับรถมอเตอร์ไซค์ของคู่แข่งที่มีทั้งหน้าจอสีและระบบนำทาง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย